ใส่ปุ๋ยยังพ่อใหญ่หนวดนี่
ใส่ปุ๋ยทุเรียน แป้งนี่เป็นมูลซันคิง ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ พอใบมันแก่แล้วสิเอาใบอีกชุดหนึ่ง
มูลซันคิง เป็นใส่ปุ๋ยสูตรเสมอ ใส่จักกำมือนี่พ่อใหญ่หนวด
ต้นทำนี่ก็ใส่กำมือหนึ่งสิ ใส่กำมือหนึ่ง เดี๋ยวใส่เบิ่งเด้อ เด้อ นี่ ใส่สิ นี่
ใส่บ่ต้องห่อเหง้ามัน
บ่
ขยายของข้างนอก
นี่ต้นหนึ่ง แล้วก็ต้นนั้นก็ใส่อีกกำมือหนึ่ง เนี่ย โคกนี้มีสองต้นก็ใส่สองกำมือ ก็ลองเบิ่งว่า เดี๋ยวใส่ปุ๋ยทางดินแล้ว พวกเขาก็สิมาฉีดปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางใบก็สิฉีดปุ๋ยเสมอคือกัน สิให้ใบมันออก
มันคิงมันก็พุ่งเอา พุ่งเอาเลยพี่น้องเอ้ย
มูลซันคิงนี่มันทน ทนกว่าหมอนทอง
นี่ มันแตกเอา แตกเอา
ใช้เวลาปีเดียวได้นี่ ขนาดนี้ ถ้าเป็นหมอนทองมันบ่ได้ขนาดนี้หรอก มูลซันคิงนี่มันทนแน่น้อยนึง
ไปใส่ต้นใหม่ บรรยากาศดีเนาะพ่อใหญ่หนวดนี่ สวนเจ้าอยู่นี่เนาะ
ดีแล้ว
ข้างบนก็มีภูเขาภูเขาพี่น้องเอ้ย พ่อใหญ่หนวดเราสูบอากาศบริสุทธิ์เสมอได้แล้ว สูบยาน้ำ ยาอีหยัง
ยาฆ่าแมลง
ยาฆ่าแมลง <laughs> บ่แม่น
สูบยา ฉีดยาฆ่าแมลง สูบซุมื้อที่ยาฆ่าแมลง แป้งนี่มูลซันคิงนี่มันมีอยู่ทั้งหมด
มีเท่าไหร่
18 โคก 18 โคก
น่ะพี่น้อง
18 โคกนี่
พี่น้องไอติมไทยเบิ่งนะก็ไล่
โคกละสองต้น บักข้างล่างนั่นๆๆ ข้างล่าง ข้างล่างน่ะ ต้นนั้นเป็นหมอนทอง
จ้ะ
หมอนทองน่ะมีอยู่ 60 โคก 120 ต้น หมอนทอง นี่มองนี้ นี่ มองโล่งๆ นี่พี่น้อง
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
นี่ เบิ่งมองโล่งๆ นี่ นี่มองโล่งๆ นี่ ยังตัดสินใจบ่ทันได้อยู่ เพราะว่าสิลงหมอนทองหรือสิลงมูลซันคิง เพราะฝั่งหุ่นมันเป็นหมอนทองเด้ ไอ้หม่องนี้เป็นมูลซันคิง เป้าหมายของสวนนี่ก็สิตั้งเป้าไว้อยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าต้น ตอนนี้ได้บ่ทันถึงพันอยู่พี่น้องเอ้ย นี่หม่องนี้ยังว่างอยู่ บ่ฮู้ว่าจะสิมีโอกาสได้ลงตอนใด
ประมาณ 2,000 ต้นนี่ เถ้าแก่ใหญ่เพิ่นอนุมัติดอกเด้อ
เถ้าแก่ใหญ่บ่ทันอนุมัติเลยครับ แต่สวนนี่สามารถลงบักทุเรียนได้ 3,000 กว่าต้นได้ครับ เกือบ 4,000 ต้น แต่ต้องรอให้เถ้าแก่อนุมัติก่อน <laughs> ถ้าเพิ่นบ่อนุมัติก็ลงบ่ได้แล้ว ถ้าสามารถ นู่นๆ สวนนั่นพี่น้อง สิเว้าให้ฟังเด้อ สวนนู่น สวนข้างๆ เด้อ ปีที่แล้ว เพิ่นสามารถทำลายสถิติได้เกือบ 500 ตัน ถ้าเว้าไปพี่น้องน่าสิตกใจนะ
ผู้ใดว่าให้ฟัง
บ่เชื่อ ถึงบ่เว้าให้ฟังก็น่าสิฮู้บักทุเรียนก็มีเกือบ 5,000 ต้น แต่ละต้นใส่แต่ละต้นนี่ก็ได้หน่วยบ่ต่ำกว่า ต้นละ50ลูก ลูกละ3กิโลเป็นอย่างต่ำตีไปเฉลี่ยไปดิล่ะ แล้วเขาคิดแค่สมมุติเขาได้500ตัน เขาคิดตันละ 70,000 บาทคูณไปเลยพี่น้อง คูณไปพี่น้อง เท่าไดล่ะ เป็นเงินเท่าไดล่ะ500 ตันนี่เนาะ35 ล้านบาทครับนู่นแต่ทีเขาหลายเลยครับมันบ่แม่นทีหน่อยอะแต่หูว่าเขาลงทุนเท่าไหร่ครับ เกือบ10 ล้านเลยครับ พอ
เอาถึงสวนเพิ่น
มาสวนมันเฮาวันนี้มาใส่ปุ๋ยต่อ
มาสวนว่าถึงสวนเจ้าของไงอยู่นี่
มา สวนมันเฮามาใส่ปุ๋ยต่อ มา บ่ท่านได้ตัดหญ้าได้นี่
หญ้าหลายพี่น้องเอ้ยมึงนี่
หาโอกาสตัดหญ้าด่วนเลย
หญ้าเต็มเลย บางทีย่างไปก็ย่านเป็นงูนอนถึงหนึ่งอยู่จังใด
มาใส่อีก มื้อนี้มีงานหลายอย่าง นี่ใส่ที่ละ ต้นละกำมือนี่ละ นี่ต้นนี้ก็อีกกำมือใส่ห่างๆ หากมันออกมาใกล้แล้วล่ะ ฟังนั่นต้นเป็นต้นหมากได้เนี่ย ปลูกสามชั้นเลยไว้กันลม กันลมครับ ฟังหูต้นหมากปลูกไว้เกือบ500 ต้น อีกประมาณสัก 3-4 ปีก็เป็นหน่วยแล้วมั้ง
พาเห็นพ่อใหญ่หนวดใส่ปุ๋ยแล้วแม่น้องไอติมก็จะขอ ให้พ่อใหญ่หนวดจบคลิปเลยพี่น้อง จบคลิปนี้นี่แหละ
อีกจักหน่อยนี่ กะสิไปฉีดปุ๋ยทั้งใบมัน กะ เติมสาลาย เติมปุ๋ยสูตรเสมอ บวกฮิวมิกพร้อม เดี๋ยวมือหน้าก็สิมาบอก ถ้าผู้ใดปลูก แถวภาคอีสานมันปลูกยากได้พี่น้องมันเป็นดินทราย หมอนทองบางเทื่อปลูกไว้แล้วใบแห้ง ตาย พอแถวอีสานนี่มันเป็น พื้นที่ที่แห้งแล้วก็ไม่ใช่แห้งธรรมดานะแห้งแล้ง ทุเรียนมันบ่มัก แต่ถ้าผู้ใดปลูกได้ขายดีแน่นอน แต่แถวจังหวัดจันทน์นี่มันเป็นพื้นที่ที่ว่า แล้ง แต่สภาพอากาศ มันชื้นครับแล้งชื้นเพราะมันติดทะเลครับ จากที่ของเฒ่าแก่อยู่นี่ที่พ่อใหญ่หนวดยื่นอยู่นี่นี่ ออกไปหาทะเล ระยะทางแค่50 กิโลเองครับ แถวจังหวัดจันทน์เขาถึงว่าแล้งชื้นเหมาะแก่การปลูกทุเรียนแถวภาคตะวันออกครับ แต่ซุมือนี่ก็ทุเรียน แถวภาคอีสานเขาก็พัฒนาไปใกล้แล้วแหละ เขาปลูกได้เบิด ที่แน่ๆ เขาปลูกได้ทั่วประเทศแล้วครับ แต่ถ้าจังหวัดใดปลูกได้ก่อนก็ ขายดีก็แล้วกัน
จบคลิปแน่เอา
เอา กะจบตีล่ะ สิไปใส่ปุ๋ย
แค่นี้เลยเด้อ พ่อใหญ่หนวดเพิ่นสิไปใส่ปุ๋ยแล้วแม่ไอติม ขอจบคลิปแค่นี้ค่ะ มักกดไลค์กดตามให้เด้อเพื่อนๆ สวัสดีจ้า